เอาเลย
อะไรกันเออ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูฟาร์ม ผักออร์แกนิกนะครับ ที่ด้วยงานวิจัยที่บอกเลยว่าไม่มีใครได้ยินมาก่อน แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านจะได้เห็น ได้เห็นกับตาได้ยินกับหูนะครับ ว่าเดี๋ยวพาไปดูกับเจ้าของกันเลยครับซึ่งอยู่ข้างในครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับชื่อแนะนำให้หน่อยครับชื่อ
เอาผมชื่อชัยครับเซอร์เซอร์ครับ ชื่อเพจชื่อเซอร์เซอร์ครับผม ก็มีอะไรจะถามก็พอจะอธิบายนิดหน่อยครับ
ก็พอดีเข้ามาอยากเห็นเครื่องกรองน้ำสงสัยว่าเครื่องกรองน้ำนี่มาทำอะไร
คือ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ
ครับ
คือไอปลูกผักทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
น้ำฝน หรือน้ำที่เป็นแหล่งธรรมชาติทั่วไป น้ำที่ดีอันดับหนึ่งก็คือเป็นน้ำ RO Reverse Osmosis น้ำประเภทที่ว่าเราดื่มน้ำทั่วไปอะน้ำดื่มที่อยู่ในโพลิสของเราทั่วไปนะเขาเรียกว่าน้ำ reverse osmosis
อืม
พวกนั้นน้ำพวกนั้นน่ะ ถ้ามนุษย์เรากินน้ำประเภทนั้นได้ ผักที่มันจะผลไม้ผักผลไม้ที่มันจะใช้อะในชีวิตอะอนาคตอะมันจะอยู่กับมัน 45 วันเป็นอย่างน้อย หรือว่า 90 วันเป็นอย่างมากครับ แต่ถ้าเราเอาน้ำที่เป็นแบบว่า น้ำบาดาล น้ำบาดาลมันจะมีหินปูน
อืม อืม
หินปูนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อราก ถ้ารากมันดูด น้ำขึ้นมา สิ่งที่มันติดมาคือหินปูนจะไปอุดตันท่อดูดของ รากครับ ถ้ารากตันปุ๊บมันก็เกิดแบบ ใบฝ่อใบเหลืองเงี้ย ซึ่งเราดูออกเลยว่าเกิดปัญหาจากรากครับ
เปรียบเสมือนคล้ายๆกับไอ้ไขมันอุดตันหลอดเลือดอย่างเงี้ย
ประมาณนะครับ
อ๋อ
ก็เลยเป็นการกรองน้ำดีกว่า อันนี้ก็เป็นน้ำบาดาลจากเอ้ยน้ำสระหนองใหญ่ครับ แต่ว่าน้ำสระหนองใหญ่เนี่ยเขาขุดใหม่ก็เลย
อ๋อ
ผมก็เลยจำเป็นต้องกรองให้มากที่สุดเท่าที่จะกรองได้ครับ
แล้วเราวัดค่าน้ำวัดอะไรไหมดูนะว่าน้ำมันพอดีหรือไม่พอดีไง
น้ำค่ากลางทั่วไปที่เราปลูกผักนะคือค่า pH ค่ากลางคือ 7.0 7.0 เนี่ยคือ มีความด่าง มีความกลาง แล้วก็มีกรด มีกรดก็คือสูงกว่า
อืม
มีความด่างคือต่ำกว่าจากค่ากลาง
อ
แต่ส่วนใหืญ่น้ำ
ม
RO ที่เราดื่มทุกวันเนี่ย น้ำที่เราขวด 6 บาทหรือ 10 บาทเนี่ย พวกนั้นก็คือน้ำค่ากลางครับ เป็นน้ำค่ากลางส่วนใหญ่เขาจะกรองมาแล้ว
อืม
กรองในระบบพวกนี้เป็นกรองระบบ membrane ครับ membrane ก็คือมันจะมีตัวกรองที่แบบว่ากี่ไมครอนกี่ไมครอนเขาจะบอกขนาดนั้นครับผม
อืมแล้วไอ้ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้คือมันคือ
อันนี้คือผักแบบสามมิติครับคือ ไอเนี้ยคือเก็บไปกินหมดแล้ว ก็เลยเหลือแต่เศษมัน
อ๋อ หนึ่งแท่งเนี่ยปลูกได้ประมาณกี่ต้นนะ
40 ต้นครับ
40ต้น
บนพื้นที่ 50 ตารางเมตร ลองคิดดูนะ ถ้าเราปลูกผักแบบว่าใส่ลังโฟมใช่ไหมมันปลูกได้เต็มที่6ต้น
ครับ นะฮะ
6 ต้น แต่ว่าในพื้นที่เดียวกันเนี่ยที่สูงขึ้นไปเนี่ย30ไอแบบที่เห็นเนี่ยคือปลูกได้40 ต้น ซึ่งมันมากกว่าแบบนั้นถึงประมาณ8 เท่า ซึ่งมันก็
อืม
ตอบโจทย์ได้เลย คือ
ครับ
ใช้พื้นที่น้อยและได้ปริมาณมาก แต่คุณภาพเราก็คุมได้เพราะว่าเวลาที่เราจะควบคุมไนเตรตเนี่ยเราต้องเอาน้ำเปล่าเนี่ยขึ้นไปล้างมัน3วัน3วันเพื่อให้ไนเตรตมันลดลงครับ
แล้วตัวนี้คือเป็นระบบน้ำวนทั้งหมดเลยใช่ไหม
น้ำวนทั้งหมดครับพี่
อันนี้ อันนี้ต้นที่เห็นคือมะเขือเทศอะไรยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือพันธุ์โซลาริโนครับมาจากแลบญี่ปุ่นเป็นทดลองปลูกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
อ๋อ
มันไม่มีใครปลูกผมก็เลยอยากจะรู้ว่า ไอ้ปลูกโซลาริโนแบบน้ำวนเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เป็นตามที่เห็นภาพครับใบแล้วก็ต้นใหญ่แต่ที่สำคัญมันปุ๋ยแรงก็เลยอาจจะออกลูกช้าหน่อยครับ
อืม แล้วปุ๋ยเนี่ยเราใช้เป็นธาตุอาหารพวกในปุ๋ยเป็นจำพวกอะไรยังไง
พวกนี้มันเป็นที่เขาวิจัยมาแล้วคือผมก็ทำตามที่เขาวิจัยมาเลยครับ
ครับ
มันจะมีครับโมโนฟอสเฟตไนโตรฟอสเฟตแล้วก็มียูเรียอยู่ผสมอยู่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยสองอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสารละลาย AB ก็ค
อืมื
อปุ๋ยที่เราปลูกในผักทั่วไปนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าเราจะ ใช้ค่าของ EC คือความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยอาจจะมากหน่อยมากกว่าผัก
ครับ
ออร์แกนิกครับผมพวกสลัดอย่างเงี้ย
อืม เออผมถามนิดนึงอ่ะเป็นความรู้เนาะที่มันมีคาใจอยู่ว่าถ้าบอกพวก ผักไฮโดรโปนิกต่างๆมันไม่ใช่เป็นผักปลูกอินทรีย์ไม่ใช่มันหมายความยังไงที่มีคนต่อต้านและมีคน
จริงๆมันปลูกอินทรีย์ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่า เรามั่นใจได้ไหมว่าไอตอนที่เราหลับอยู่มันจะไม่มีมด จะไม่มีแมลงจะไม่มีมดพา เขาเรียกอะไรพาหะที่มันเป็นแบบพวกเชื้อโรคเชื้อรา บางทีบางวันวันไหนแดดไม่มาเชื้อราเดินแต่ถ้าเราปลูกกับแบบออร์แกนิกเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่า
อือฮึ
เราจะฆ่าไนเตรตยังไงเราจะล้างพวกเชื้อรายังไงเราจะทำให้ถ้ามันเจอแสงมาก เชื้อรามันก็จะออกพวกที่แบบ เชื้อราที่มันตายในอุณหภูมิ25องศาเนี่ยมันจะตายง่าย
อือฮึ
แต่ถ้าเราปลูกแบบดินเนี่ยแบบดินเลยนะเรียกว่าสาลายจุลพวกไอ้รากเดินแบบระบบจุลินทรีย์เนี่ย
ครับ
มันจะมีข้อเสียข้อเดียวเลยที่ผมมองเห็นนะแต่คนเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่อธิบายให้ว่า ถ้ามันมีมดเดินมาเดินมาแล้วมันขึ้นไปกินใบเนี่ย มันกินไปก็อาจไม่มีผลแต่ถ้ามันมีมดเดินมาเนี่ย แล้วมันเอาเพลี้ยมาด้วยเพลี้ยเนี่ยมากินใบ เพลี้ยขี้ออกมาเป็นน้ำตาลแล้วมดมันมากินน้ำตาลวันหนึ่งวันแรกมันจะมาแค่1กองร้อย วันที่2อาจจะมา3กองร้อยแล้ว ไอ้ต้นผักเราอ่ะมันจะเหลืออะไรเรามันก็ค่อยๆกินไปแล้วก็มันกินน้ำตาลพวกคลอโรฟิลในใบก็สังเคราะห์แสงมันก็ลำบากครับสู้เราอยู่ในที่แบบ
อืม
ในที่ลับ ในที่สูงมดเดินขึ้นหาไม่ได้ผมอาจจะเน้นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปนั่งดูนั่งอะไรทุกวันบางทีแล้วก็มีงานประจำอะไรเงี้ย
อือฮึ
ผมก็สละเวลาวันละ30นาทีก่อนไปทำงานเงี้ย ตกเย็นมาก็มาดูใหม่เพราะว่าเกษตรแบบยุคใหม่เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะใช้คนน้อย แล้วเราก็ต้องการที่จะ ไม่ต้องการเสียตังค์กับเรื่องเอาคนมาดูแลประมาณนั้นครับ
ก็เนาะเป็นความรู้ได้จากเพจอะไรนะที่เผื่อว่ามีคนมาติดตามมีคนมาเข้ามาชม
อ๋อเซอร์เซอร์ไรเดอร์สร้างฟาร์มครับเป็นเพจเล็กๆครับ
เซอร์เซอร์อะไรนะ
ไรเดอร์สร้างฟาร์มครับ
เซอร์เซอร์ไรเดอร์สร้างฟาร์ม
ใช่ครับ
ครับถ้าเกิดมาดูงานมาดูได้ใช่ไหมฮะ
ก็ยินดีครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ดูเพราะว่ามันผมเพิ่งตัดเมลอนไป
อ่า อ่า
ส่งลูกค้าให้หมดแล้วครับ
ปกติก่อนอันนี้ปลูกเยอะไหมฮะ
ก็เมื่อก่อนมีโรงเรือนอีกโรงหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเราถมดินขึ้นมาหมดมันก็เลยไม่มีโรงเรือนตอนนี้ก็เลย
อ๋อ ก็เลยเหลือเป็นตัวอย่างแค่นี้
ใช่เหลือแค่เป็นโรงทดลองและขึ้นโครงอีกโรงหนึ่งตรงนั้นครับผม
ขึ้นโครงแล้ว อ๋อครับนะครับโอเคขอบคุณ คุณ อะไรนะฮะ
เซอร์เซอร์ครับสุภชัยครับ
คุณเซอร์ครับนะครับดูครับก็วันนี้ได้ความรู้มากเลยที่ ท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเซอร์มากสวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ